คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม เอาชื่อเรื่องก่อนเอาเรื่องอะไรดีชื่อเรื่องว่าอะไรดี
ปากพล่อยจนเจอดี
ปากพล่อยจนเจอดีจัดมา
ครับผม
ครับ
คือเรื่องเนี้ย มันผมไปได้ฟังมา
อืม
จากคนที่เขารู้จักผมอ่ะ คนหนึ่ง
อืม
แล้วเขามาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาอ่ะ ไปปากไม่ดี
อืม
จนไปเจอดีคือด้วยความที่ว่าอ่ะช่วงปีใหม่พี่เขาไปเที่ยว
อืม
กับรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันนี่แหละเขาไปกัน5 คนก็คือเอารถกระบะ4
อืม
ประตูไป
ครับ
ขึ้นเหนือ
อืมอืม
แต่ผมไม่จำไม่ได้ว่าเขาไปจังหวัดอะไร
ครับ
ทีนี้ คนขับเนี่ย เขาชอบฟัง The Ghost
อืม
เขาชอบฟังเรื่องลี้ลับ ก็เปิดฟังกันไป
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าเขาฟังพวกนี้แล้วเขาจะไม่ง่วงไงพี่เขาก็ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเริ่มเข้าเขตเส้นทางที่มันเปลี่ยว3
อืม
คนที่นั่งข้างหลังอะพี่
อืม
เขาก็บอกว่า เฮ้ยทางมันเปลี่ยวอย่างเงี้ย มันจะมีผีเหรอวะ
<chuckles> ครับ เออ เออ
ผมฟังปุ๊บผมก็อึ้งบอกแหละ เสร็จพี่คนขับเขาผมก็ว่าเฮ้ยอย่าไปพูด
อืม
มันไม่ดีมันไม่ดีอย่าไปพูดเราฟังเฉยๆเราฟังเป็นเรื่องสนุก
ครับ
เสร็จปุ๊บอีกคนนึงเขาก็เสริมมาเลยพี่บอกว่า ไม่รู้ว่ะไม่เคยเห็นนะแต่ถ้ามีก็อยากเห็นนะ
อืม ครับ
ไหมเห็นหน่อยได้ไหม อย่างฟังตอนนั้นเขาเหมือนประมาณว่าเขาฟังอ่ะเขาบอกว่าเขาฟังเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางพอดี
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเห็นกันอย่างนั้นอย่างนี้เลยเว้ย ว่า อยากลองเห็นสักครั้งเว้ย
โอ้ ครับ
พี่คนขับก็เริ่มใจไม่ดีแล้วบอกว่า พอเหอะ
อืมอืม
ฟัง ปิดดีกว่าเขาก็เปลี่ยนเป็นฟังเพลง
ครับ
ทีนี้ พอรถวิ่งไปได้อีกไม่กี่กิโลพี่คนขับเห็นก่อน
อืม
ว่าขับไปเนี่ยมันมีคนยืนอยู่ข้างทาง
ครับ
โบกรถ ยืนโบกรถ
อืม อืม
ยืนโบกเสร็จปุ๊บแกเห็นแกแต่แกก็ไม่จอดแกเพราะว่าทางเปลี่ยวพี่ มีรถสวนมีอะไรแต่ว่า อ่ะโบกคันนี้เลย
อา
แกไม่จอด
อา
แกขับไป ไอ้พี่คนที่นั่งข้างๆก็คือเขาก็มองนะเขาก็พี่คนขับเขาก็เหลียวมองแหละว่าจะหันมองไหมปรากฏว่าหันมองแสดงว่าเห็นเหมือนกัน
อืม
แกก็ใจชื้นคิดว่าน่าจะเป็นคนแล้วล่ะเพราะเห็นด้วยกัน เพราะถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าเป็นผีเนี่ย ส่วนมากก็จะเห็นแค่คนเดียว
อืมอืม
ทีนี้ ไอ้3 คนที่เขานั่งข้างหลังเนี่ยพี่ มีอยู่คนหนึ่งก็โพ่งขึ้นมาว่า
อา
เฮ้ย ไอ้ตาลุงเสื้อขาวเมื่อกี้เขาโบกรถเราทำไมวะ
อา
รู้จักก็ไม่รู้จัก พี่คนขับบอก เห็นก็เงียบเถอะ
เออ
ไม่ต้องพูด
ครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอย่าไปทัก เขาบอกอ๋อแล้วโอเคโอเคอ่ะเขาก็นั่งกันต่อทีนี้ขับไปอีกสักพักหนึ่งพี่ เจอคนโบกอีกแล้วพี่
อืม
คนเดิม
ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พี่เล่าของคนเดิมแน่นอนเป็นผู้ชายอายุใส่เสื้อสีขาวแล้วยืนโบก
อืม
ทีนี้เงียบเริ่มเงียบแล้ว
ครับ
แล้วสามคนข้างหลังเนี่ยเขาซุบซิบกันแต่พี่คนขับเนี่ยที่เล่าให้ผมฟังเขา เหมือนจับใจความได้ว่าเฮ้ย คนเดียวกันหรือเปล่า
อืมอืม
อีกคนก็บอกอาจจะไม่ใช่มั้งแต่ก็โบกรถเรานะเว้ยอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันนะพี่
ครับ ครับ
ทีนี้พอขับไปอีกสักพักมันเป็นทางโค้งโค้งเริ่มเยอะแล้วขึ้นเหนือ ทีนี้ครับเห็นทุกโค้ง
อืม
จนมีอยู่คนนึงพูดขึ้นมาบอกว่าถ้าจะโบกขนาดนี้ก็ขึ้นรถไปด้วยกันเลยไป
อืม
เหมือนประชดอะพี่
ครับ ไปพูดทำไมก็ไม่รู้นะเออ
ทีนี้ครับ ทีนี้ไม่เจอพี่
อา
ไม่เจอแล้ว
อา
นั่งอยู่ท้ายรถพี่
ครับ
แล้วไม่ได้เห็นนั่งแค่คนเดียวคือพี่คนขับเนี่ย
อา
เห็นมองกระจกหลังไปแล้วเห็นเขาบอกว่าเห็นเป็นหัวดำๆ
อา
แต่เป็นเสื้อขาวและคนหนึ่งก็คือน่าจะอีกตาลุงคนนั้นแหละ
ครับ อืม
แล้วก็มีผู้หญิงมีเด็กมีอะไรมานั่งด้วยพี่เต็มเลย
ครับ อา
โอ้โหแกก็แบบใจเสียแล้วแต่แกก็พยายามฝืนขับ ไปด้วยใจก็ไม่ดีจนไปถึงบ้านของเขา
อืม
เพื่อที่จะเตรียมไปพักไปผ่อนอะไรเงี้ยก็คือไปถึงนี่มันก็เกือบเช้าแล้วพี่
ครับ
ปรากฏว่าเลี้ยวยังไม่ทันเข้าบ้านเลยพี่รถดับ
อืม
พอกำลังจะผ่านศาลพระภูมิมาพี่รถดับ
อืม
สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติด
อืม
คนในรถ ใจเสียกันหมดแล้วแล้วอยู่ดีก็ คุณปู่กับคุณย่าของพี่คนขับ แกตื่นเช้า
อืม
แกเห็นแล้วปุ๊บแกก็เดินมาแกก็พูดขึ้นมาเลยบอกว่า พวกมึง
อืม
ใครที่ไม่ใช่ลูกหลานกู
ก็
ออกไปก
ครับ
ูไม่ให้เข้า ออกไปเขาไล่อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาเคาะกระจกบอกว่า ไอ้หนูสตาร์ทรถลูก
อืม
ดูที่ติดไหมสตาร์ทติดเข้าบ้านพี่ เสร็จปุ๊บ คุณปู่กับคุณย่าก็ แบบเหมือนประมาณว่าเองทั้งกลุ่มเนี่ย มากันยังไง
อา
ไปพาใครมาเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือแบบนี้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  โอ้โหเท่านั้นแหละครับ สามคนนั้นโดนสวดชุดใหญ่เลยพี่
อืม
คุณปู่คุณย่าของพี่เขาเนี่ยสวดชุดใหญ่เลยบอกว่า เองอ่ะ ไม่เคยเห็นมาดีแล้วเพราะถ้าเองท้าเขาว่าเองเห็นแล้วเนี่ยทีเนี้ยเองจะเห็นตลอด
อื ม อ่า
แล้วเนี่ยเองท้าเขาเนี่ยเองเรียกเขามาด้วยเนี่ย เขาตามนะ
ไปเรียก เออไปเรียกขึ้นรถอ่ะเออ
ใช่พี่
อ่า
จนสุดท้ายก็คือทริปนี้ก็คือแทบจะไม่ได้เที่ยวเลยพี่
อ่าอ่า
เป็นการไปวัดแทนพี่
ครับ
ไปหาหลวงพ่อแล้วทำบุญ แล้วคือไปทุกที่ก็คือเหมือนหลวงพ่อก็จะชะโงกมอง
อืม
ถ้าพี่แจ็คนึกก็คือเหมือนประมาณว่า5 คนเข้าไปถือสังฆทานไป
ครับ
แต่พระท่านไม่ได้มองแค่5 คนเนี่ยท่านชะโงกมองข้างหลัง
อืม อืม
แล้ว พี่คนนี้เล่าให้ฟังว่ามีอยู่วัดหนึ่งอ่ะ บอกว่าแหม มากันซะเยอะเลยนะโยม
ครับ
<laughs> แกเหมือนพูดติดตลกอ่ะแต่แกก็บอกว่าอ่ะอุทิศบุญให้เขาไปซะแล้วก็บอกกรวดน้ำบอกเขาไปว่า
อ๋ออ๋อ
เราไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
ให้เขากลับไปในที่ที่เขาควรจะไปหรือไปในภพภูมิที่เขาควรจะไปอย่ามาตาม
ครับ อืม
แล้วก็ให้เครื่องรางของขลังมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จนกลับมาบ้าน ที่กรุงเทพ ทีนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าไม่ขับกลางคืนแล้วพี่
อืม
พยายามวิ่งกันกลางวันอ่ะแล้วรีบให้ถึงบ้านก่อนมืด
อืม
แล้วก็คือ5 คนเนี้ยที่พี่เล่าให้ฟังคือรวมทั้งตัวพี่ผมเองเนี่ยที่เล่าเนี่ย
ครับ
ก็ไปวัดอยู่นะพี่ช่วงนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาก็กลัว เพราะว่าก็ยังเหมือนมีคนจะเห็นอยู่ไกลๆว่าเหมือนที่รถเขาไม่ได้มีแค่เขาขับคนเดียวบางทีเขาขับรถไปทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยพี่บางคนก็ทักว่าเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
แกก็เลยเหมือนจิตตกไปเลย จนสุดท้ายก็คือต้องเอารถไปให้พระเจิมไปอะไรหลายอย่างเลยพี่
อืมอืม
นั่นแหละครับเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
สำคัญเลยนะไอ้เรื่องการพูด ตามทางแบบเนี้ย คือ มันจะสงบปากสงบคำไม่ได้เลยหรือไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะ บางทีเราก็ไม่ต้อง ไปแลกอะไรกับเรื่องพวกนี้ก็ได้ไง ผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นการพูดแบบเนี้ย
ใช่พี่
มันเป็นตามทางมันอะไรอย่างนี้ไงผมไม่ได้มองว่าโอ้ยเดี๋ยวจะหาว่าโอ้พี่แจ็คงมงายว่ะมันก็แค่พูดเฮ้ย บางทีเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ถนนหนทางที่เราไปตรงนั้นเนี่ย มันยังไง มันมีอะไรหรือเปล่าเพราะเรื่องพวกนี้มันยังคงเป็นเรื่องลี้ลับที่มันอยู่คู่กับโลกใบนี้ ที่มันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ไม่เชื่อใครที่ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจผมว่าสิ่งหนึ่งที่พึงจะกระทำได้ ก็นั่งเงียบๆไม่ต้องไปท้าทายไม่ต้องไปแสดงอวดตัวว่าเนี่ย ไม่เชื่อโว้ยมันไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลสุดท้ายพอมันมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมามันก็ต้องมานั่งแก้นั่งตามเช็ดกันอะเหนื่อย
ก็ พี่แจ็ค
เออ ถูกไหมครับ
ใช่ในระหว่างที่คุยกันเนี่ย
อืมอืม
บ้านเยื้องผมไปสองหลังเนี่ย
อืม
เขาจะมีไฟ auto light อยู่หน้าบ้าน
อืม
ไม่มีคนเดินนะพี่ไม่มีอะไรเลยแต่ไฟ auto light ติดติดดับๆอยู่
อืม อืม เอ้ยค้างคาวบิน
ค้างคาวไม่น่าใช่พี่นี่ผมนั่งมองอยู่สักพักแล้วนะ
เอาแบบสบายใจเลยไหมล่ะ
ผมว่าไฟเสียอ่ะ
อันนี้คือสบายใจเอ้ย
ผมตีเป็นไฟเสีย สบายใจไฟเสีย
ผีแหละ
ไฟเสียไฟเสียไฟเสีย
<laughs> โอเคโอเคโอเคคุณจ๊อบ
ไฟเสีย
ขอบคุณมากๆวันนี้จุใจเลยฮะขอบคุณที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับทั้งเรื่องของลุงรถยกขมังเวทนะครับเรื่องที่จัดแถมมาปากพล่อยจนเจอดี
โห
ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็กิ้งกลางกันเหมือนเดิมนะคุณจ๊อบนะ
อ่าฮะ ครับผม
โอเคคุณจ๊อบเข้าบ้านพักผ่อน ละสายตาจากไฟดวงนั้นแล้วก็เข้าบ้านอาบน้ำนอนซะสบายใจ
ครับผม มันดับไปแล้วพี่มันดับไปแล้ว
นั่นแหละผี
ตีเป็นว่าไฟเสียครับ
โอเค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 ได้คุณจ๊อบขอบคุณมากๆครับ
ไฟเสียครับผม พี่แจ็คดูแลสุขภาพด้วยนะพี่
เช่นกันเช่นกันครับผม
ช่วงนี้ ได้ครับผม
ครับขอบคุณครับคุณจ๊อบ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android